เจ้าบ่าวครับ ที่แก้มค้างไว้หนึ่งครั้งครับ กล้าไหม กล้าไหม กล้า
แต่พี่ขวัญบอกจะโน้มคอแล้ว
เอาปากกับจมูกให้โดนนะครับ ดูให้ผมด้วยว่าโดนไหม
ไม่โดนไม่ถ่าย
ไม่โดนนะเอาให้โดน เดี๋ยวครับ เจ้าบ่าวเริ่มขิดแล้วครับ เริ่มขิดแล้วครับไม่เอาจมูกเข้าเอาหัวเข้าก่อนเลย
เปล่าก่อนได้ไหมคะ
เอาเจ้าบ่าว เอาเต็ม นี่เดี๋ยวมีหลักฐานยัง
ยังครับ ถ่ายไม่ทันอ่ะ
อันนี้ไปเคลียร์กันเลยนะไม่เกี่ยวนะ นะครับเรียบร้อยนะครับ
เห็นเปล่าไม่เห็นนะ
เขาบอกว่าเน้นๆเลย
เอาเน้นๆนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เดี๋ยวพี่จับให้เอาไหม เอาไหม
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เอาเน้นๆนี่เอาเน้นๆ
ตูมแบบ ต้องจับ
เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยว แก้มแดงเลยอ่ะ
ขนลุกเลย
ครับ เจ้าสาวครับขอคืน ขอที่พลาสติกสีแดงทาปากเลย
ได้มีหลักฐาน โน้มคอ
เอาละ
อะไรนะ
เอาให้ติดเอาให้ติด